สวัสดีค่ะท่านผู้ชมก็มาต่อด้วย Tell Me Why Part ที่ 19 กันค่ะ ต้องขอบคุณคนที่ติดตามหรือดูอยู่ตอนนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดซับให้นีน่าด้วยนะคะ คอมเมนต์ด้วยก็ได้ขอบคุณค่ะ เรามาอยู่กับเอลิสันนะคะ หน้าบ้านแซมนะ
Okay.
เพื่อที่จะถามเขาว่าเขาเป็นพ่อเราไหม
You can do this.
เราได้บอกกับพ่อเลี้ยงไปแล้วนะคะ ว่าเราเป็นคนฆ่าแม่ไป อยากจะรู้เหมือนกันนะ ว่าแซมจะว่ายังไง ถ้าเกิดเราบอกเรื่องนี้ไปด้วยเนาะ10 ปีนะคะ เก็บไว้คนเดียวนะ เพิ่งจะมาบอกตอนนี้อ่ะ มันเป็นเรื่องที่อะไรอ่ะ หลายคนคงรับไม่ได้นะคะ ถ้านีน่าเป็นเอลิสันเน่ะก็คงแบบเรียกว่าอะไร10 ปีนี่โอ้โห ขวัญผวา นอนไม่หลับอะไรสารพัดนะ ฆ่าคนทั้งคนมันไม่มีทางอยู่ได้นะคะท่านผู้ชม อยู่หน้าประตูแล้วอ่ะ ไม่ค่อยอยากจะเข้าไปเท่าไหร่อ่ะ ต้องเข้าอ่ะนะ แล้วจะถามว่ายังไงอ่ะ จะถามว่าเขาเป็นพ่อเราหรือเปล่าเหรอ
Family's family, but get it.
ครอบครัว แต่มันไม่ทำงาน ป้าเอ้ย
I already got the lifters. Oh, Allie,
โอ้ แอลลี่
Hello.
Hi, Sam.
ฮัลโหล สวัสดีค่ะแซม
Are you okay?
Yeah, I'm fine.
คุณโอเคไหม ฉันสบายดีอ่ะ นี่เป็นเครื่องปั่นเรือปะ
<clears throat>
ปั่นเรือ
Can't put any of the chain or the valve covers back on.
โอเค เหมือนเขาจะบ่นนะคะ ให้กับเรือตัวเองที่มันไม่ติดปะ
So, did you need something?
โอเค The Lost New เหรอ เป็นหนังสือพิมพ์รายวันปะ ใช่ คุณต้องการอะไรอ่ะ
I was just driving by and I wanted to see how you were doing.
หนู แค่ขับรถผ่าน มา อยากเห็น ว่าคุณเป็นยังไงบ้าง
I heard there was some trouble on the docks.
There's always trouble on the docks.
ฉันมีปัญหาเสมอบนท่าเรือ เครื่องมันไม่ติดอ่ะ มันดับตลอด อันนี้อะไรอ่ะ
Hey, an encyclopedia of astronomy.
เฮ้ นี่มัน
I have this one.
สุนา
Oh, yeah.
กรม ศาสตราจารย์ของหนูนี่คะ
That's a good one.
Impressive collection.
มันเป็นคอลเลกชันที่น่าสนใจอ่ะ
You want some? Take 'em.
เธอต้องการ เหมือนกันก็
Oh, I know this one.
เอาไปสิ
The introduction will be forever burnt.
หนู รู้มันมี เนื้อหาที่ดีอ่ะ
Oh, that's a really nice sextant.
บทนำถูกเผาไป ตลอดกาล
Oh, it sure is. Present from my old crew for my 30th birthday.
มันเป็นของ ขวัญสำหรับลูกเรือเก่าของฉัน ในวันเกิดที่ 30 ของฉันน่ะ
It's beautiful.
มันสวยมากเลยค่ะ
Well, it's mostly just for decoration these days, but
การตกแต่งของวันนี้แต่เป็นแฟน ตัวยงของ
I'm a big fan of doing things the old-fashioned way, you know?
นั้นเลยนะ แต่มันล้าสมัยแล้วอ่ะ โอเค ลงไปข้างล่าง อยากดูวิวเหมือนกันนะ สวยอ่ะ เอาตรงๆ โอ้โห
Where's your brother?
น้องชายเธอไปไหนล่ะ ถามอย่างนี้อีก แล้ว
Back at the house, I guess.
เขาอยู่ที่บ้านนะ
<clears throat>
วันนี้เลยมาที่นี่ค่ะ
What's he getting up to today?
วันนี้เขาไม่มาเพราะอะไรอ่ะ
Who knows?
All right.
รู้
So,
แล้วนี่
I was over at the station and I was thinking about some things.
หนูอยู่ที่สถานี แล้วนึก ขึ้นได้บางอย่าง แล้วก็
Yeah?
You've known us for a while.
แล้วไง เรารู้จักกันมาตลอดชีวิตของคุณ
Your whole lives. You puked all over my slick denim button-up.
นั่นเป็นความทรงจำที่ ดี คุณกดความ
That's a nice memory.
ปุ่มเดมิของฉันน่ะ เป็นยังไงบ้างบ้านที่อยู่มานานแล้วอ่ะ
How's the house coming along?
โอ้โห ก็คือยากนะ ถ้าเกิดจะคุยกับคนเมาเรื่องบ้านนะ แต่รู้สึกว่าแซมจะต่อต้านนะคะ เรื่องไม่ขายเนาะ เดี๋ยวเรามาดูว่าจะว่ายังไง คือมันเป็นบ้านของเราอ่ะ เรามีสิทธิ์ใช่ไหม
Oh, right.
รู้สึกจะมีอะไร
Are you gonna be long? I was hoping we could talk.
I don't need my ears to fix an engine.
จะอีกนาน ไหมในการซ่อม เครื่องยนต์น่ะฉันอยากคุยกับคุณ
What's up?
Never mind.
ฉันต้องการแรงมากเพื่อให้ได้ มีอะไร ไม่เป็นไร
So,
What are you doing wandering around in the middle of the working day?
ตกลงจะ ถามดีๆไหมเลย ฉัน คุณทำอะไร
I'm
อยู่ในช่วงกลางวันของการ
off today. Sam, could we talk now?
ทำงานน่ะ
It's a little important.
หนูหยุดค่ะวันนี้แซม เราคุยกันได้ไหม
Ain't that what we're doing?
มันสำคัญนิดหน่อย เรากำลังคุยอยู่นี่ไง
Having some trouble?
Can't get these nuts loose because my idiot cousin let them rust.
มีปัญหา บางอย่าง เม็ดมันหลุด ลง ไปเพราะลูกพี่ลูกน้องของฉันปล่อย
I got a can of rust remover somewhere.
มันนะงี่เง่าจริงๆ
If you come across it, pass it over, yeah?
ฉันดัด
Oh, sure.
น้ำยาสักนิดนึงกันสนิมอ่ะ ได้สักกระป๋องคงดีอ่ะ ช่วยหามันหน่อย อยากทำให้มันเสร็จ โอ้โห เรียกว่าอะไร ลูกกระสุน มันอยู่ในเรือนะคะ
Still can't get 'em off?
แล้วมันหล่นลงไปเนาะ
Oh, this is driving me up the goddamn wall.
ได้ค่ะ ถ้าเธอหาสเปรย์ขึ้นสนิมนั่น
<sighs> If I could only find that goddamn rust spray.
ได้ โอเค ใช่อันนี้มะ น่าจะใช่นะ มันเป็นสเปรย์กัน
Shit.
สนิมโอเค
These freaking nuts are stuck.
เอาไปเลย ทำไปบ่นไปนะ ลุงแซม <laughs> โอเค ได้แล้ว ให้เลยแล้วกัน
Would this help?
Oh,
ใช่ อันนี้ช่วยได้ไหมอ่ะ
thanks, Princess, but that ain't it. It's
ขอบใจนะเจ้า หญิง แต่มัน
in a red can.
เป็นกระปุกสีแดงอ่ะ
Not a princess.
เรียบร้อย สีแดง มันต้องอยู่ในตู้นะคะ <laughs> ไม่ได้อยู่ข้างนอกหรอก ถ้าพวกแบบเป็นกล่องหรือเป็นสเปรย์อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันอันตรายนะคะ ไว้ข้างนอกแล้วเนาะ โอเค นี่น่ารู้นะคะ พวกโรงรถอะไรพวกเนี้ย ส่วนมากจะอยู่ที่ตู้เก็บไว้นะคะ จะไม่วางไว้ทั่ว เพราะว่าถ้าเกิดมันโดนไฟหรืออะไรเงี้ย มันก็จะทำให้ระเบิดได้ อันตรายสุดๆเลย โอเค ได้แล้ว จะได้คุยสักทีนะคะ
Good.
โอ เค
Now let's see. Should be just about...
ดีเรามาดูกัน มันต้องทำได้ ส่งประแจให้หน่อยสิ
Uh-huh. Pass me that wrench, will you?
โอเค นี่ประแจอยู่ตรงนี้ ใกล้ๆแล้วทำไมไม่หยิบเองอ่ะ ไม่เข้าใจ เอา
Sam, are you our father?
แซม คุณใช่พ่อของพวกเราไหม โอ้ ช็อกดีงานนี้
Figured you'd ask me that question someday.
ผม ไม่คิดว่าคุณจะมาถามผมสักวันนะ สักวันมันจะต้องเป็นแบบนี้ แล้วไงอ่ะ
Well?
แล้ว
I wish I was.
มันยังเด็กนะ
What the hell kind of answer is that?
แค่คำตอบเองอ่ะ
I'm sorry, Ellie.
ไม่ใช่ ฉัน ขอโทษ
But the man you're looking for,
ผู้ชายคนที่คุณมอง หา
he ain't me.
ไม่ใช่ผม อ้าว ไม่ใช่หรอ
Oh, okay. Guess I'll just take your word for it then.
โอเคเดาว่าหนูใช้คำ
Hey, you got no right coming in here getting angry at me for something I got nothing to do with.
รับปาก ของคุณไปอ่ะ คุณไม่มีสิทธิ์ มาที่นี่เพื่อโกรธผมสิ่งที่คุณได้รับอ่ะ ไม่มีอะไรอีกแล้ว โอ้โห คือต้องอยากรู้อ่ะ จะถามนะคะ
You two were so close.
แต่คุณสองคนสนิท กันมาก
I know you meant something to her.
แล้ว มีความหมายกับแม่
You honestly think I would have let you two grow up without a father?
เอาตาม ตรงนะ ผม ปล่อยให้คุณสองคนเติบโตมาโดยไม่มีพ่อ
<laughs> I may be a deadbeat, but
ผมอาจจะตายหายจากไป แต่ผมไม่ใช่คนคลี่ขาดแบบ
I'm no coward.
นั้น
But you must know something.
แต่คุณ ต้องรู้สึกเองอ่ะแต่คุณ
I truly don't.
ต้องรู้บางอย่างแน่
Your mama, she never...
ผมไม่เคยมอง
Look,
ฟังนะ
we were just friends.
เราเป็นแค่เพื่อนกัน
I mean, take a look at old Sam.
ผู้ชายอย่างฉัน
No woman like Marianne would ever think twice about a
ที่แก่แล้ว แม่เธอก็คิดแบบนั้น
guy like me.
ผู้หญิงไม่ชอบ แม่
I'm so sick of this.
หนูไม่เข้าใจกับสิ่งเนี้ย
I'm so tired of trying to unravel all of Marianne's fucking secrets.
หนูเหนื่อย กับการพยายามหาความ ลับของแม่ เรื่องความลับทั้งหมดของเธอ
I don't understand her.
หนูไม่เข้าใจเธอ
I want to hate her
หนูอยากเกลียดเธอมากๆ
so much. But I don't even know who she was.
หนูไม่เคยรู้จากเธอจริงๆเลยด้วยซ้ำ เธอเป็นใคร
Come with me. I want to show you something.
มากับ ฉัน จะให้ดูบางอย่าง ดูอะไรอ่ะ เป็นเรื่องเก่าเหรอคะ โห นี่บ้านแซมเหรอ อย่างใหญ่เลยอ่ะ อยู่คนเดียวด้วย สุดยอดนะคะ ดูดิ วิวสวยอ่ะ
Come in. Come in.
มานี่สิ
Oh.
เข้ามา เข้า มาข้างใน
When was the last time you cracked a window?
Heat's on the fritz.
ทั้งหมดนี่ฉันเก็บมีบางสิ่ง
Ugh.
เอาไว้
Come over here. Sit with
What's all this?
Here,
อะไรอ่ะ
I kept a few things.
เฮ้ย แซมรู้สึกจะมีรูปแม่ด้วย
Can I?
อะไรเอ่ย รูปแม่กับแซมหรือเปล่า
She looks happy.
ดูเธอมีความสุข
She was.
ใช่ เธอมีความสุข
When was this?
นี่มันเมื่อไหร่ เหรอ
Why are you wearing a square hat?
ทำไมคุณใส่หมวกบัณฑิตล่ะ
Oh, yeah, that was when I finally got my captain's license.
ผมได้มันในที่สุด มันก็ มีสักที
Marianne's the one who pushed me to get it. <laughs> Made me wear that stupid hat when I went to take the oath.
แม่ของเธอ พยายาม ส่งเสริมฉัน ตลอด เธอทำสำเร็จระหว่างที่ตื่นเต้นแล้วก็ใส่มัน
Huh. Yeah, Laura took this one.
นั่นเรา น่าทำ
We've been working on that barn for months.
เราทำงาน1 เดือนใน ยุ้งข้าว
That roof was a son of a bitch to sheath.
ข้างบนมีห้องเก็บของ
Rain just kept on leaking into the loft.
นั่นมันคือ ฝันร้ายอ่ะ
Wait,
มันไม่เลิก สักที ที่จะจดจำมัน
the barn has a loft?
Oh, yeah.
เดี๋ยวยุ้งข้าวมีห้องเก็บของด้วยเหรอคะ
You didn't know?
Oh, she didn't tell us.
ใช่ เธอไม่รู้เหรอ โอ้แม่ไม่เคยบอกเลยค่ะ
Is that a trap door?
มันมีประตูกลด้วย
Yeah. She had me close the whole thing up.
ใช่เธอบอกให้ฉัน ทำอ่ะ
Told her it was going to be real hard to get any hay up there, but
นั่นหมายถึงมันยากนะ ที่จะยกหิ้ว
she said she didn't mind.
ของขึ้นไปข้างบนน่ะ
Do you know what's up there?
แต่แม่บอกช่างมัน
I could tell she didn't want to talk about it, so
คุณรู้เกี่ยวกับ ข้างบนนั่นน่ะ เท่าที่รู้เธอไม่
I respected that.
อยากคุยกับเรื่องนี้เกี่ยวกับมัน อีกผมก็
Well, we're gonna have to empty it out for the sale, so
ไม่ต้อง คือก็ต้อง ยอมรับมันน่ะ
I guess we'll know soon enough.
เราต้องขายมันไปค่ะ แต่ต้องทำความ สะอาดดัง
Ellie, you really gonna go through with this?
นั้นเราจะรู้ในไม่ช้า แอลลี่
It's like I told you, that house meant everything to your mama.
คุณทำ ให้ได้ใช่ไหม อย่างที่ผมคิดมันมีความหมายกับแม่ของคุณมากทุกอย่าง
It's all we got left.
ผมเคยที่นี่มีมัน คุณไม่ควรที่จะ ทิ้งมันไป
You can't just throw it away.
แล้วยังไงอ่ะ สักวันมันก็ต้องขายปะ
Look at yourself.
มองตัวเองก็พอแล้ว
That's enough.
พอแล้ว
How long are you gonna keep feeling sorry for yourself?
เมื่อไหร่จะเลิก เสียใจกับตัวเองไปอีกนานแค่ไหนกัน
Are you really just gonna drag Marianne behind you for the rest of your life?
คุณจะโทษ ตัวเองกับแม่ไป ตลอดชีวิต จริงๆเหรอ
Give it back.
เอามา
No! I'm sick of watching you play town drunk!
ไม่ หนูเบื่อ ที่จะเห็นคุณเมาตลอดเวลา
For Christ's sake, get it together!
พระเจ้า พยายามหน่อย สิ
You came here looking for my help, and now you're gonna stand there and judge me?
คุณมา ที่นี่เพื่อให้ผมช่วย ต อนนี้คุณยืนอยู่ที่นี่แล้วตัดสินผมเหรอ
Things were just fine until you two came along,
ทุกอย่างมันดีอยู่แล้วจนคุณสองคนเข้า มา
digging up things that just stayed buried.
ขุดมันขึ้นมาสิ่งที่มันฝังไปนานแล้ว
Fine?
ดี เลย
Look around you!
ดู รอบๆสิ
You're living with ghosts!
คุณอยู่กับผี โอ้ my god
Get out.
ออกไป เอาลูกไปด้วยนะ
You're pathetic.
คุณมันน่าสมเพช
Get
เอา
out!
เมียหนีเพื่อนตายสุดแย่ แซมจมปากอยู่กับความเศร้าตลอดนะคะ น่าเศร้าจริงๆอ่ะ เราควรทำให้แซมเลิกเหล้านะ ไม่ควรที่จะว่าแบบนี้ แต่เขาก็กินมาหลายปีแล้วนะคะท่านผู้ชม ยากอยู่เหมือนกันนะคะ สุดยอดอ่ะ โอเคเราตัดมาที่ไทเลอร์นะคะอยู่บ้านที่จะขาย
Hey,
อ่ะ
you Tyler?
เฮ้ไทเลอร์
I've been looking all over the place for you.
ผมหาคุณไปทั่วเลย อ่ะ
You all right?
ทุกอย่างโอเคนะ
Yeah, I'm fine.
วิ
Whoa, whoa.
ผมสบายดี
Hey, let's get you off your feet, okay?
โอ้นั่งลงก่อนโอเคมา
Come on.
เหมือนไทเลอร์ส่งจิตอยู่คนเดียวนะคะคงหมดแรงอ่ะเพื่อหาความจริงทุกอย่าง แล้วหาแบบ จิตคนเดียวมันช่วยไม่ได้นะคะมันต้องใช้เอลิสันด้วยนะ โอเค น่าสงสารอ่ะฟังนะ
Listen, if you want to be alone, I'll go.
ถ้า คุณต้องการอยู่คนเดียวอ่ะ
But if there's anything you need to get off your chest,
ผมจะ ไป แต่ถ้าคุณอยากปล่อยมันผมจะไม่พูดต่อแน่นอน
I won't snitch.
You saw Allison?
คุณเห็นเอลิสันไหม
How is she?
เธอสบายดีหรือเปล่า
Yeah, I went back to check on her this morning.
ใช่ ผมเห็นเธอเมื่อเช้านี้ตอนไปหา
She was in a pretty bad way.
เธอก็แย่เหมือนกันนะ
Whatever went on between you two, it wrecked her.
ไม่ว่าอะไร จะเกิดขึ้นระหว่าง คุณสองคน ก็ตาม
Look, I don't want to drag you into this.
ผมทำให้เธอแย่
Well, I'm already in it,
ฟังนะผมไม่อยากลาก คุณมาเกี่ยวด้วย
and you look like hell,
ใช่ผมเข้ามาเต็มตัวแล้ว
so.
Yeah,
แล้วคุณดูแย่ เหมือนกันดังนั้น
well, I got her to thank for that.
ผมมีเรื่องเข้ามาเยอะเต็มหู
You know what I think you need right now?
มาผมมีทางช่วย
A fishing pole. As a wise man once said,
เรามีเบ็ดตกปลา ตามที่นักปราชญ์ กล่าวเอาไว้
fishing is the cure to the wounds of the heart.
ตกปลาคือยารักษาแผลในใจได้ โอเค
Was that wise man you?
นักปราชญ์คือคุณสินะ
Hey, like I said,
อย่างที่ พูดเราต้องเขียนเรื่องราวของตัวเองไปด้วยกันไหม
I gotta write my own legacy.
ล่ะ
So, you in?
I don't know.
ไม่รู้ สิ
Come on, we're burning daylight.
มา เถอะนะ เราไม่มี เวลามากไปกันเถอะ
Let's go.
<sighs> Where are we gonna go?
เราจะไปไหนอะ
Why go anywhere when we have a perfectly frozen lake right here?
เราจะไป ที่ไหนไปที่ไหนก็ได้เมื่อเรามีทะเลสาบเป็นน้ำแข็ง
Ice fishing in November?
Yeah,
อะอย่างตรง นี้
it got cold way fast this year.
ที่ตกปลาในฤดูหนาวเดือนพฤศจิกา
Climate change.
ใช่การเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศในปีนี้มันเร็วมัน
That shit's gonna kill us. But hey,
ฆ่าเราได้เลยล่ะ
fish first. You can walk behind me if you're afraid, though.
เฮ้ นี่ first fish
You're actually serious.
คุณเดินตามผมได้นะ คุณเอาจริงเหรอ
I am a very
ผมเป็นคนจริงจัง เสมอไทเลอร์
serious man, Tyler. Let's go.
ไปกัน เถอะ
We still have to get everything out of the car.
เราต้อง เอาของออกจากรถด้วย น่ารักอ่ะ ดีใจที่ไมเคิลมานะคะ มาช่วยสองคนนี้ไม่งั้นแย่แน่เลยอ่ะ อย่างน้อยอ่ะ
Stage is set. It's showtime.
เอานี่พร้อมแล้ว แสดงเลย
Whenever you're ready.
ถ้าคุณพร้อม
You sure you don't want to go?
คุณแน่ใจเหรอ
Nah.
จะไม่ทำอ่ะ
Look, no way I'm gonna rob you of your first catch in your own backyard.
น่า ผมไม่อยากให้วันแรกของคุณในการตกปลาเป็นการปล้นกันน่ะ โอเค
All right.
เราตกปลาน้ำแข็งนะคะท่านผู้ชม ดูดิ เป็นรูด้วย โอ้โห มีแค่ตรงนี้นะ ที่เหลือเป็นน้ำแข็งหมดเลย แล้วจะตกได้เหรอ ปลาไม่ตายเหรอ
Got everything you need, by the way?
คุณมีทุก อย่างพร้อม
Yeah, I'm good.
ที่ต้องการแล้วเหรอ มีหมดแล้ว
Man, I'm so gonna miss this.
มันทำให้ผม คิดถึงอะคิดถึง
Miss what?
Just hanging out and fishing and
อะไรเหรอ ง่ายๆ ออกไปเที่ยวแล้วก็ตกปลาเมื่อเราย้ายไป
I'm not gonna have a lot of time after you move to Juneau with school and the JC and everything.
ยู โน่ ครั้งแรก
Right.
ไหนจะโรงเรียนแล้วก็เจสคงไม่มีเวลามากนักใช่ถูกของคุณ
Right.
So did any of the people you came up with at Fireweed land in Juneau?
จากพวกผู้คนที่จากไฟร์วีดคนรู้จักหรือในจูโน่เหมือนกันไหม
Oh, I'm not sure. Once they left, I never really kept in touch.
ไม่แน่ใจอ่ะ ตอนจากกันผมไม่ได้ติดต่อเลย
Really?
จริงเหรอ เอาไงดีอ่ะ คือรู้สึกว่าไทเลอร์ไม่มีเพื่อนนะคะ ทั้งไฟวูดแล้วก็ จูโน่นะ
Some of them were straight up awesome,
บาง คนในพวกเขา
but we just weren't that close, you know?
สุดยอดมาก แต่เรา ไม่ค่อยได้สนิทกันมากนะ
None of them really got, like, family?
คุณคง เข้าใจอ่ะ
I mean, I guess I got pretty tight with my counselor, Aaron,
พวกเขาคงไม่ใช่ ครอบครัวเดียวกันใช่ไหม ผมเคยคุยกัน
but
ในเร นอนที่ปรึกษาแต่
I already have a family.
Well,
ผมมีครอบครัวอยู่แล้ว
there's a reason we think of families as trees.
ไม่เสียเปล่าที่แนะนำครอบครัว
They keep on sprouting new branches and...
จากต้นไม้บ้าน เริ่มต้นจากรากฐาน
Oh,
ด้วยราก
hey, I think I've got a bite.
โอ้เอ๊ะผมเชื่อว่ามันมีบางอย่าง ติด
You got this. Reel 'em in.
อุ้ยจัดไป ปลากินเบ็ดท่านผู้ชมอีโอเค
Come on,
ดึงดึง ดึง
pull up on the rod.
เขาพบเอ้ยเอ้ยเอ้ยได้ไหมโอ้ยอีกรอบนึง
Reel 'em in.
โอเค
Now give it a nice pull.
จัดไป อย่าให้มันไปสีแดงนะ มันต้องอยู่ตรงกลางนะเอ้ยเอ้ยเรียบร้อย โอเค อีกรอบนึง รอบนี้เสร็จแล้วล่ะ
Got it. I got it.
เย้โอ้ยสุด ยอด
Slippery little. <clears throat> Got it.
<laughs> Bravo.
บราโวเลย
First of many.
เรียบร้อย
Pace yourself.
ครั้งแรกไม่เร็วอ่ะ
It's a marathon, not a sprint.
ใช่ ใจเย็น มันเป็นมาราธอนนะ
Thanks, Sensei.
ไม่ ใช้สปีดขอบคุณ
Oh, hey, did you want to make solid plans to hit the buzzard hole?
เฮ้ คุณต้องการวาง แผนที่มั่นคง
The river might ice over soon, so <laughs> we shouldn't wait too long.
ไหม
Yeah, sure.
ใช่
Sweet. I was planning to go Saturday. I'll pick you up on the way out.
ผมวางแผนจะ
Cool.
ไปในวันเสาร์แล้วผมจะไป
I'll set my alarm to ass crack of dawn.
รับคุณถ้าคุณ จะไปด้วยกันนะทางเดียวกัน เยี่ยมเลย ผม ก็
You got anything good in there?
ตั้งนาฬิกาปลุกไว้
Maybe,
คุณต้องมี
but who says I'm willing to share?
ตู้เย็นแน่ๆเพราะไปแต่เช้า
Okay, fine, be that way.
คุณต้องมี อะไรที่นั่นน่ะ บางทีแต่ใครจะบอกผมจะ
I should have said this earlier, but thanks for doing all this.
แบ่ง ให้โอเค แล้วแต่เลย ผมควรจะพูดก่อนหน้า
Don't mention it.
นี้ แต่ขอบคุณ
Besides, I wanted to see if all this talk of yours was just that.
ทั้งหมดนี่เลย ไม่เป็นไร อย่า พูดถึงเลย
Your verdict?
You're doing pretty well,
ผมอยาก ดูว่าที่พูดทั้งหมดมัน
but
เป็น
don't let it go to your head.
แบบนั้นหรือ เปล่า
Still plenty of time for ego to get the best of you.
Yes, sir.
ผมพูดเองอะ
All right, here we go.
ในการตัดสินใจ เฮ้ย ติดเบ็ดอีกแล้ว เขาคุยตามภาษาผู้ชาย เอ้ย มันต้องอยู่ตรง เฮ้ย อย่าให้มันไปทางแดง เอ้ย นี่แหละ โอเค อีกรอบหนึ่ง เอ้ย นี่ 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 อยู่ตรงกลางดิ โอเค อีกรอบหนึ่ง เอ้ย ตรงกลาง ตรงกลาง เอ้ย เอ้ย ไม่ไป โอเค
Come here.
เรียบร้อยเฮ้ย
Okay.
เฮ้
Okay. <laughs>
ได้แล้ว
How about them apples?
<laughs> Nice job.
ได้ปลากินอีก แล้วนะ
So you weren't all talk.
2 ตัว งานดีมาก
Impressed?
I only see two fish in my cooler.
For now.
โห
So, about last night. I don't know what Allison said, but from my side, well,
ผมไม่รู้ เลยอะ
I thought we were on the same page.
เมื่อวานนี้ว่าเกิดอะไรขึ้น
But it turns out we weren't.
คิดว่าเราอยู่ฐานะ
Hey,
เดียวกัน
so don't tell her I told you,
เฮ้อย่าบอกเธอว่า
but
ผมบอกคุณน่ะ
last week your sister was
แต่สุดท้ายอะของอาทิตย์
almost unbearable.
พี่ของคุณแทบจะ
She was jumping up and down with excitement at you coming back.
ทนไม่ได้เธอ แทบกระโดดออกจากบ้านเมื่อรู้ว่าคุณจะมา
Really?
<laughs> You better believe it.
จริงเหรอ นั่นเชื่อ ผมได้เลยดูสิหลังจากได้เจอ
Look, the last time you saw each other, you were kids.
เธอครั้งสุดท้าย
Just because things have changed doesn't mean you can't work it out.
เหมือน เด็กๆอะ มีสิ่งเปลี่ยนมากมายแต่ไม่ใช่ว่าพวกคุณจะทำไม่ได้เป็น
I know. It's probably my fault.
ความผิดของผม
I really pushed her last night.
เองที่ผลักดันเธอเมื่อคืน
I just don't get why she always has to run away from everything.
แต่ อยากเข้าใจว่าทำไมเธอถึงวิ่ง หนีจากทุกสิ่งเสมอ
You blame her?
Avoiding the problem doesn't make it go away.
คุณทำ ให้เธอไม่พอใจอ่ะ
She's so fixated on selling the house.
ปัญหามันไม่ใช่แค่ปัด ไปอ่ะมันไม่หาย
It's like she's trying to bury the past.
เธอยึดติด อยู่การย้ายบ้านและขายเธอพยายามฝังอดีต
All of it. Even the good parts.
ทั้งหมดมันก็มีส่วนดีอ่ะผมไม่เลือกข้างนะแต่ฟังนะ
Look, I'm not picking sides here. Okay, but she's been Murder House Girl
ผมอาจจะ ไม่มีส่วนรู้ทุก อย่างแต่
ever since it happened.
เธอเป็นสาว บ้านที่เรียกว่า
Now she's got a chance to put it behind her
บ้านฆาตกรรมตั้งแต่เกิด ขึ้น
and start fresh.
ตอนนี้เธอมีโอกาสที่จะวางทุกสิ่งไว้
<laughs> Shit,
ข้างหลังและเริ่มต้นใหม่
I'd be pretty eager too.
และเธอค่อนข้างตื่นเต้นผมก็ด้วย
I guess I didn't really think about that.
นั่นมันทำให้ผมไม่ ได้คิดถึงเรื่อง
I've been so focused on my own shit.
นี้ เลยอ่ะ ผมจดจ่อ อยู่กับสิ่งที่แย่ๆมันยากมากคุณเข้าใจไหม
It's been hard, you know? Figuring out how to live
รู้จักใช้ชีวิตกับ มันจนถึงตอนนี้
out here.
You mean outside of Fireweed?
คุณหมายถึงออกจากไฟวิด
Yeah.
ใช่
When I first got there,
เมื่อผมถึงครั้งแรก
all I could think about was getting out.
ผมก็ทำ ลองคิดดูสิมันเหมือนในกรง
It felt like a cage.
อะ
But after a while,
แต่หลังจาก นั้นไม่นานเริ่มเยอะขึ้นเยอะ
it started to feel more like a shell.
ขึ้น
I figured out who I was in there.
เช่น ไม่มีเวลาที่ ใช่
But now I've got to work out how to be that person out here.
ที่โน่น ทำให้ผมเจอว่าผมเป็นใคร
Well, if it makes you feel any better, none of us really <laughs> know what we're doing. Like, shit may look bleak now, but your sister's never gonna give up on you.
แต่ ตอนนี้ผมรู้แล้วทุกอย่างจากคน นี้
And you can lean on me too if you want.
คุณเป็นคนโน่นที่นั่นใช่
Just be careful, okay?
เลยถ้ามันทำให้รู้สึกดีไม่มี ใครรู้ว่าเราทำอะไรอยู่เช่นนี้บ้า
Got a bad left shoulder.
แท้ แต่พี่สาวของคุณจะไม่ยอม
I'll keep it in mind.
แพ้คุณ
Thanks for listening.
Don't mention it.
โอเคผมจะจำไว้ขอบคุณที่รับ ฟัง
So you gonna tell me what's in the cooler or what?
บอกผมได้ ไหม
I could tell you.
ว่าอะไรอยู่ในกล่องนั่นใจเย็นกว่านี้ผมจะบอกคุณแน่แต่จะ
Or I could watch you squirm a bit longer.
Ugh,
ดูคุณดิ้นยิ่งกว่านี้นิด
you're a terrible person.
นึง
You know that?
คุณเป็นคนที่แย่มาก คุณรู้ไหม
You betcha.
ผมเข้าใจ
Don't you say anything. I got this.
ตกปลาอีกแล้วโอ้โหงานนี้ถ้าได้ก็3ตัวครบพอดีนะคะมีไทเลอร์ไมเคิลไอริสันนะได้กินอุ๊ยอยู่ตรงกลางเฮ้ยอย่าให้มันไปทางแดงโอเค เรียบร้อยจัดไปอีกรอบนึงไม่ไปอยู่ตรงนี้แหละเพื่อน คือ มาเรียบร้อย เหนื่อยคนกดอ่ะเหนื่อยโอเคครั้งนี้ให้ได้ฮะเอ้ย ได้ไหมได้ไหมได้ไหมไม่จัดไปจัดไป เรียบร้อยเย้ easy
Easy. Oh, whoa. Bam.
ว้าว
3 out of 3.
ตัวที่ 3 แล้ว
Well played.
<laughs>
โห สุดยอด
I got nothing. That was clean.
ผมไม่มีอะไรเลย ผิดหวังนิดหน่อยอ่ะ
Huh. I'm a little disappointed.
เฮ้
Hey, can I ask you something that's
ขอถามอะไร หน่อยอ่ะ มันส่วนตัวนิดหน่อยอ่ะ
pretty personal?
Sure.
ได้เลยอ่ะ
Take off the gloves.
You've been with people, right?
คุณอยู่กับผู้คนจริงไหม
Romantically?
กับคนโรแมนติก
Yeah, a few.
อ๋อใช่ คุณก็เป็นแบบ นั้นน่ะ
Have you?
จริงเหรอ
No, not really.
ไม่จริง
That's kind of surprising.
ผมเดาว่านี่ไม่ใช่ที่เคยมาด้วย แต่คุณผมเปิดรับความคิดใหม่ ยังไงต่อ
I guess the right person just never came along.
But you're open to the idea?
ผมกำลัง ประเมินเลย น่าแปลกใจอ่ะ
Yeah, I could be.
อาจจะบอกว่าผมสองเพศ
Let's say I'm reevaluating.
You want my take on it?
คุณถามความเห็นผมอ่ะ
Sure.
ใช่
Heartbreak sucks.
ฟังนะ อาการปวดใจมันแย่
Look,
มาก
I stopped listening to the entire indie folk genre just because I was dumped at a show once.
อาการนี้เมื่อหยุดฟังเพลง
But I put myself back out there just like everyone who's ever gotten their heart stomped on.
พื้น เมืองอินดี้ทั้งหมด เพราะ ผมทิ้งการแสดงครั้งเดียว แต่ผม กลับ
Because when you meet someone who really sees you, you don't have to pretend anymore.
ไปที่นั่นเหมือนกับทุก คนที่เคยเพราะใจคุณจะสั่นเมื่อเจอคนที่ชอบจริงๆ เมื่อเห็นคุณไม่ต้องเสแสร้งอีกต่อไปแล้ว
<laughs> Hard to argue with that,
ยากที่จะแย้งเรื่องนี้
but it's pretty risky, right?
แต่มันก็มีเสี่ยงอยู่
I mean, yeah, but
ใช่ คุณแค่ต้อง
you only get so much time.
ให้เวลาเท่านั้น น่ะ
So when I see a chance, I take it,
ถ้าผมมีโอกาสผมก็จะ ไม่ปล่อยมัน
even if he might shoot me down.
He'd have to be kinda dumb to shoot you down, wouldn't he?
แม้เขาจะ
Well, <laughs> now I'm not
ยิงผมคว่ำก็ตามว่างั้นก็ต้อง
judging anyone, but I am,
ใช่ ไม่ อย่างนั้นหรอก
kind of a catch.
ต้องใช่แน่ๆ
Was that a pun?
ตอนนี้ผม
<laughs> Some people are worth making puns for,
ไม่ได้ตัดสินใจ ใครนอกจากตัวเอง แต่ผมเป็น คนรู้สำนวนบางคำที่มีคำว่าทำเล่นๆ
don't you think?
โดยที่คุณไม่ได้คิดอะไร
I think we're in total agreement here.
ผมคิดว่าเราอยู่ในข้อตกลงทั้งหมดที่นี่
Yeah?
Yeah.
จริงเหรอ จริง สิ
I get this feeling like I could say or do anything with you and it'd be cool.
ผมรู้สึกอย่างนั้นอย่างที่พูดออก ไปอ่ะ หรือทำอะไรกับคุณแล้วมัน จะรู้สึกดี
I feel safe.
ผมรู้สึกมีความปลอดภัยที่
You are.
มีคุณอยู่
Because your sister would kill me if I did you dirty.
ใช่คุณเป็นพี่สาวฆ่าผมแน่ๆ
<laughs> Yeah, she would.
ถ้า ผมทำสกปรกกับคุณนะ
So, doesn't look like you're <laughs> catching anything with that.
ใช่ เธอทำแน่ อ๋อ ใช่เธอจะ
You want me to show you how it's done?
ดูเหมือนว่าเธอกำลังจับ อะไรก็ได้ที่คุณต้องการน่ะ
Go for it.
ผมจะแสดงให้ดูว่าเป็นยังไงโอ้ยวิวสวยมากท่านผู้ชม โอ้โหดูดี คือเรา
Hey, you're missing the show.
วิวสวยอะมือมองท้องฟ้า เธออยู่ที่ไหน มาใกล้ๆฉันได้ไหม นีน่าร้องเองนะคะท่านผู้ชม เรื่อยเปื่อยนะคะ อย่าบอกนะว่าสองคนนี้ชอบกันเกิดอะไรขึ้น โอเคนะคะ เดี๋ยวนีน่าขอจบ part นี้ไปก่อน ยังไงก็ขอบคุณคนที่รับชมดูจนจบด้วยนะคะ ถ้าไม่ให้พลาดตอนหน้าก็อย่าลืมกดกระดิ่ง คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยค่ะ นีน่าจะ ตอบทุกคนเลยนะคะ ยังไงก็เนาะ
You okay?
อย่าลืมนะคะ ติดตามเกมอื่นด้วยนะ มีให้หน้า เพจนะคะ แล้วก็ไปไลค์เพจให้นีน่าด้วยเนาะ ยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ